สวัสดีครับคุณผู้ชม ผมเชื่อว่าช่วงนี้หลายๆคนคงได้ยินคำว่าอาเซียนภาษามือทำแบบนี้นะครับ ในแวดวงธุรกิจก็มักจะพูดคำนี้บ่อยๆ ผมเชื่อว่ามีหลายคนที่ไม่เข้าใจว่าอาเซียนหมายถึงอะไร และมีประเทศสมาชิกอะไรบ้าง การเปิดการค้าเสรีประชานิยมอาเซียนมีผลกระทบอย่างไร แล้วเราจะได้ประโยชน์อะไรบ้างจากอาเซียน ช่วงนี้ผมจะพาคุณผู้ชมไปเปิดตาเกล็ดความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับอาเซียนครับ ผมเชื่อนะครับว่าไม่ว่าจะเป็นคนหูดีหรือคนหูหนวก อีกหลายคนยังไม่เข้าใจว่าอาเซียนหมายถึงอะไร วันนี้ผมขอให้อาจารย์ช่วยอธิบายหน่อยนะครับว่าอาเซียนหมายถึงอะไรครับ
อาเซียนนะครับหมายถึงกลุ่มประเทศที่อยู่ในภูมิภาคอาเซียนนี้ ซึ่งณปัจจุบันเนี่ยประกอบไปด้วยทั้งหมด สิบเอ็ด ประเทศครับ
ผมอยากรู้ว่าประเทศที่อยู่ในกลุ่มประชาคมอาเซียน มีประเทศอะไรบ้างครับ
ณตอนนี้เนี่ยนะครับกลุ่มประเทศที่รวมตัวแล้วก็แสดงเจตจำนงที่อยากจะร่วมเป็นประชาคมอาเซียนอย่างเป็นทางการเนี่ยนะครับก็มีทั้งหมดประกอบไปด้วย สิบ ประเทศนะครับในขณะที่อีกประเทศหนึ่งที่เกิดใหม่ในอาเซียนเนี่ยคือประเทศติมอร์เลสเต้เนี่ยเขาก็คงจะเข้ามาร่วมในประชาคมอาเซียนในเร็ววันนี้แหละครับ
อ๋อครับ ผมอยากทราบว่ามีประเทศอะไรบ้างครับ
ถ้าใน สิบ ประเทศเนี่ยนะครับผมพูดว่าง่ายๆก็อยากให้นึกถึงชาติที่ร่วมแข่งขันกีฬาซีเกมด้วยกันเนี่ยแหละครับมี สิบ ประเทศเนี่ยนะฮะเราก็ลองไล่มาก็คือมีไทยมาเลเซีย สิงคโปร์ฟิลิปปินส์อินโดนีเซียเวียดนามลาวพม่ากัมพูชาแล้วก็บรูไน
อ๋อเข้าใจแล้วครับ การรวมกลุ่มประชาคมอาเซียนนี้เราจะได้รับประโยชน์อะไรบ้างครับ
คือการรวมกลุ่มของการเป็นประชาคมเนี่ยนะครับมันเป็นเรื่องของการเพิ่มขีดความสามารถทางการแข่งขันให้กับภูมิภาคนั้นๆคือจริงๆแล้วเนี่ยการรวมกลุ่มเป็นประชาคมอาเซียนเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องใหม่หรอกครับเพราะว่ามีหลายภูมิภาคเนี่ยบนโลกใบนี้ที่เขารวมตัวกันนะครับที่เราที่เราจะเห็นเด่นชัดก็อย่างเช่นพวกกลุ่มสหภาพยุโรปอย่างนี้นะครับก็เป็นตัวอย่างหรือว่าทางพวกโซนอเมริกาใต้เนี่ยครับ
แล้วประเทศไทยของเราต่อไปในอนาคต ตอนนี้เราต้องเตรียมพร้อมอะไรบ้างไหมครับ ในการที่จะต้อนรับประชาคมอาเซียนที่จะมาถึงในปีข้างหน้านี้
ตัวตัวหัวข้อหลักๆนะครับในการที่จะเตรียมความพร้อมก็คือทำความเข้าใจเรื่องของประชาคมอาเซียนให้ถูกต้องเปิดใจรับวัฒนธรรมของประเทศเพื่อนบ้านซึ่งจะนำไปสู่การเรียนรู้แล้วก็เปิดใจที่จะเรียนภาษาท้องถิ่นอาเซียนนะครับแล้วก็สุดท้ายก็คือต้องไม่หยุดที่จะพัฒนาตัวเองในทุกๆด้าน
อืม น่าจะเป็นประโยชน์กับคนหูดีและคนหูหนวกด้วยนะครับ เพราะส่วนใหญ่คนหูหนวกอาจจะได้เรียนรู้และแลกเปลี่ยนภาษากับคนหูหนวก ในประเทศต่างๆอีกด้วย ผมเชื่อนะครับว่าหลายคนที่ไม่เข้าใจเรื่องเกี่ยวกับอาเซียน ว่ามันมีความหมายอะไร หรือมีความรู้อะไรตอนนี้รายการเปิดตาของเราก็ให้เกร็ดความรู้เกี่ยวกับเรื่องของอาเซียนแล้ว หวังว่าทุกคนจะเข้าใจเรื่องของอาเซียนกันมากขึ้นนะครับ และเตรียมพร้อมตัวเองเข้าสู่ประชาคมอาเซียนในปีหน้า หากใครมีเรื่องราวดีๆ ก็สามารถเสนอมาให้เราได้ที่ เอส เอ็ม เอส สี่สองหก แปดแปดสองสอง หรือทาง Facebook Thai Dev ที วี นะครับ หรือตามที่อยู่ด้านล่างนี้ได้นะครับ วันนี้ผมต้องขอขอบคุณท่านดอกเตอร์วิษณุวงศ์ศิลป์สิริกุล เป็นอย่างสูงนะครับ ที่มาให้เกร็ดความรู้เกี่ยวกับเรื่องอาเซียนของเราขอบคุณครับ
ขอบคุณน้องวัชรินทร์ชาลีมากๆเลยนะคะที่มาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของเกรดอาเซียนค่ะท่านผู้ชมที่ชมรายการนะคะถ้าหากว่ามีข้อเสนอแนะในช่วงของเปิดตาก็ส่งความคิดเห็นเข้ามาได้นะคะผ่านทาง ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยเดฟทีวี ดอท คอม ก็ได้นะคะหรือเป็น เอส เอ็ม เอส เข้ามาที่ สี่สองหก แปดแปดสองสอง ก็ได้นะคะจะได้นำข้อมูลนะคะไปให้ทางทีมผลิตเขาได้จัดทำมานะคะแล้วก็สำหรับในช่วงต่อไปค่ะท่านผู้ชมคะเป็นช่วงของสถานีมีดีมาบอกนะพิธีกรของเรานั่งหน้าหวานนะคะหวานพอๆกับของที่นำมาวันนี้เลยนะคะคุณเอ๋อรณิตเพชรวงศ์ศรีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
วันนี้มีนีบาบอกนะคะนำเอาเรื่องราวของกลุ่มแม่บ้านกลุ่มหนึ่งค่ะที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะกลุ่มแม่บ้านกลุ่มนี้ค่ะเขารวมตัวกันมาตั้งแต่ปี
จ้ะ อืม
สองพันห้าร้อยสี่สิบ นะคะเขารวมตัวกันเพื่อทำขนมทองม้วนค่ะ ตอนแรกนะคะก็คิดว่าจะทำขายเฉพาะในท้องถิ่นเท่านั้นนะคะเหมือนกับว่าแค่ให้จะมีรายได้เข้ามาใช้จ่ายเสริมในครอบครัวแต่ตอนนี้ผ่านมาแล้วกว่า สิบหก ปีค่ะตอนนี้ขนมทองม้วนขายในห้างดังและส่งออกไปต่างประเทศทำอย่างไรไปติดตามชมกันค่ะ
เข้าสู่ปีที่ สิบเจ็ด แล้วที่กลุ่มแม่บ้านตำบลซับศิลา หมู่ สิบเก้า อำเภอด่านช้างจังหวัดสุพรรณบุรี มารวมตัวการผลิตขนมทองม้วน ภายใต้การนำของกัญญลักษณ์นันทวิเศษสอนหรือ